เบบี้ซันโรสด่างกระถางนี้นะคะ เริ่มโทรมและจะสังเกตได้จากก้านนี้นะคะ มีความเหี่ยวแล้วก็แห้ง และไม่มีก้านใหม่ๆนะคะ งอกออกมาเลย ประกอบกับน้องๆนะคะกำลังฟื้นจากการพักตัวแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศออสเตรเลีย ดังนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเปลี่ยนดินให้กับน้องๆกันค่ะ แล้วมาดูว่าน้องจะแตกใบใหม่ พร้อมให้ดอกสวยๆได้ชมกันอีกหรือไม่ ไปชมขั้นตอนอันแสนจะง่ายดายกันค่ะมาเตรียมวัสดุปลูกกันค่ะ Cho ใช้ดินถุงนะคะ ที่สำหรับปลูกต้นไม้ทั่วๆไปนะคะ เพื่อความประหยัดค่ะ แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์เพื่อให้ดินมีความร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะคะ และตามด้วยปุ๋ยค่ะ ขี้ไก่อัดเม็ด ถ้าไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้ปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ หรือปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้ แล้วแต่สะดวกค่ะ มีอันไหนก็ใช้อันนั้น แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ตัดแต่งนะคะ กิ่งที่มันเหี่ยวแห้งนะคะ แบบนี้นะคะ ทิ้งไปค่ะ อันไหนที่แห้งนะคะ เราก็ตัดทิ้งไปเลย เขาจะได้แตกกิ่งใหม่ออกมา แล้วก็เอาน้องๆนะคะ ออกมาจากกระถาง มีความแน่นค่ะ เราต้องใช้ตัวช่วยกันนิดนึงโหรากมาเต็มและแน่นมาก เราก็จะเอาดินเก่านะคะ ออกไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะตัดแต่งรากด้วยนะคะ ใส่ดินนะคะที่เราผสมไว้เมื่อกี้นี้ ครึ่งกระถาง และนำน้องนะคะ ใส่ลงไปทั้งตุ้มดินเลย แบบนี้ และตามด้วยดินรอบๆตัดแต่งกันอีกสักหน่อยนะคะ นี่ยังมีก้านที่เหี่ยวแห้งอยู่ ทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่ ใบแห้งนะคะ เหี่ยวแห้งเราก็ดึงทิ้งไปเลยค่ะ และวางไว้ในที่ร่มนะคะ มีอากาศถ่ายเทได้ดี แต่ห้ามโดนแสงแดดโดยตรงนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลย สามารถรดได้ทุกวันเลยนะคะ หรือ 2-3 วันรดครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะว่าต้นนี้ เลี้ยงง่ายค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่านะคะ ถ้ารดเยอะเขาก็สามารถปรับตัวอยู่ มีชีวิตอยู่รอดได้ค่ะ เลี้ยงง่ายมากพันธุ์นี้ ค่ะหลังจากเปลี่ยนดินนะคะ ให้เบบี้ซันโรสด่างต้นนี้นะคะ ได้ 2 อาทิตย์ น้องก็เริ่มปรับตัวกับดินใหม่ได้แล้ว ก็นี่มีใบแห้งเราก็ดึงทิ้งไปนะคะ ทิ้งไป ค่ะแล้วเดี๋ยว Cho จะย้ายไปวางในที่ที่ได้รับแสงเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถรดน้ำ 2-3 วันครั้งหนึ่งหรือว่าจะรดทุกวันเลยนะคะ ก็ไม่มีปัญหารากเน่านะคะต้นนี้ อึดและถึกทนมากเลย ค่ะย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ จะได้รับแสงยามเช้าไปจนถึงบ่ายนะคะ ประมาณ วันละ 4-5 ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าน้องจะออกดอกให้เราได้ชมกันอีกไหม ค่ะแล้วหลังจากเปลี่ยนดินนะคะได้ 1 เดือนกับ 2 อาทิตย์ และวางรับแดดเกือบๆเต็มวันนะคะ 1 เดือนผ่านไปนี่ เริ่มออกดอกแล้ว ดอกแรกนะคะกำลังบาน ก็ นี่ดอกต่อไปน่าจะเป็นดอกนี้นะคะ แล้วก็ดอกนี้ก็กำลังจะตามมา มีใบแห้งนะคะ เราก็ ดึงทิ้งไปเลย นี่เป็นการทำความสะอาดนะคะไปในตัว ใบแห้งทิ้งไป ทิ้งไป และนี่ค่ะ หลังจากเปลี่ยนดินนะคะ ใส่ปุ๋ยให้น้องเบบี้ซันโรสใบด่าง ได้ 1 เดือน 3 อาทิตย์ และหลังจากนำมาอาบแดดนะคะ ได้ 1 เดือน 1 อาทิตย์ น้องๆเริ่มทยอยออกดอกกันมาแล้วนี่นับได้ถึง 4 ดอกด้วยกัน ส่วนดอกตรงกลางนะคะ ได้เหี่ยวไปแล้ว ต้นนี้เป็นแบบปกตินะคะ ใบไม่ด่าง ปลูกลงดินไว้ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ค่ะ เขาก็ทยอยออกดอกกันมาเอง เมื่อถึงฤดูกาลที่เหมาะสมนะคะ เขาก็ออกดอกสวยๆแบบนี้ และเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อน เราก็จะได้เห็นดอกสวยๆ ของ เบบี้ซันโรส ให้ได้ชมกันแบบนี้ และนี่ก็ผ่านมา 4 เดือนแล้วนะคะ ที่เปลี่ยนดิน ก็ยังได้เห็นดอกสวยๆ กันอย่างต่อเนื่องอยู่เลย ลองไปทำตามกันดูนะคะ ได้ผลอย่างไรมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ ส่วนปัจจัยที่ทำให้เบบี้ซันโรสออกดอก มีอะไรบ้างนั้น Cho ได้ทำคลิปไว้แล้ว ไว้ไปชมย้อนหลังกันได้นะคะ ขอให้สนุกและมีความสุขกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ สวัสดีค่ะ